สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อ่าเช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวทองมีอยู่สี่โตนะครับอยู่คอกงัวบ่าวจานนะครับสวัสดีครับบ่าวจานครับ
สวัสดีครับ
บ่าวจานคนเลี้ยงงัวครับสโลแกนต่อรองได้จนส่งขาดครับ
แม่นครับโทรมาต่อแล้วครับ
นะครับส่งฟรีกะสองร้อยกิโลนะบ่าวจานเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มีหยังมาฝากพี่น้อง
มีแม่ทองประกันทองซี่โตครับ
สี่โตเลย
แม่นครับมีแต่ใส่บิ๊กๆแม่นครับ
ใส่ใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่บ้านหินเกิ้งครับตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับมือนี้แดดดีแห้งครับพี่น้อง
แดดแจ่มเลยล่ะครับมื้อนี้
ได้การเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้งตัวแรกงามบ่ นะครับมือนี้สี่โต ปากกันท้องทุกโตนะครับ
ครับ
พูนตัวที่สองยางอยู่พุ่น นะครับตัวนั้นกระท้อง งามบ่ตัวที่สองอ่ะเบิ้งข่าวๆก่อน
ครับนอกเทเลอร์เลย
โอ้ยหนอกตัวที่สอง อันตัวที่สามครับหัวหลุนนะครับ ตัวที่สี่นี่ครับ
ใส่ยากครับตัวนี้
ใส่ไง ทองทั้งสี่โตนะครับเอา
แม่นครับ ประกันทองให้ทุกโต
เดี๋ยวเริ่ม ครับเริ่มจากตัวทองเจ็ดเดือนก่อนบ่
ครับผมเจ็ดเดือนครับตัวนี้ครับ
ที่เข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับอ่ะ เบิ่งตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคากะส่งฟรีสองร้อยโลต่อรองในส่งขาดที่เรา
ครับผม
อ่ะตัวแรกครับเป็นงัวทองทองครับ เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับสีเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับบ่าวจานเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นหาครับผม
หกหมื่นห้าพัน
ครับผม
ส่งฟรีสองร้อยกิโล
ครับผม
ต่อรองในซ้ำได้ครับ
ต่อรองเดี๋ยวจนส่งขาดที่เราเหรอครับ
จนส่งขาดไปเลยพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อ่ะนะครับท้องแล้ว
ครับท้องเรียบร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับ
นะครับท้ายสูงได้ครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดบอกลบงัวลูกแดงในท้อง
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองในท้องครับ
ครับสดใสครับหนังหนาครับยังเหลื่อมเลยครับ
หนังหนาแห้งเนาะ หนังหนาอ่างลึกอ้วนนะครับ ท้องครับไอ้สีประดูครับ เค เอฟ เจ็ดสอง ครับมีใบมีหลอด วันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนหกห้าครับกำหนดคลอดสามสิบสิงหาหกหกครับ วันที่ยี่สิบห้าที่ฮอดนี่ครับอีกจังมือมือวันที่ใดบาจารย์ยี่สิบสองบ่
ครับผมยี่สิบสองครับมัน
อีกสามมือครบ เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
โอ้ยอ้วนแห้ง นะครับโค่นหางโพดแล้วพี่น้อง
เป๊เล็บเฟบ
ใหญ่
<laughs> ใหญ่หนังหนา
หนังหนาแห้งเพศดำครับนมสีเต่า
เป็นหลังเอิดเติด
พ่วงหางดำครับ ค่าทกค่าทอนประกันให้จังมือครับ
สิบห้ามือครับผม
สิบหามือ ตัวแรกครับพี่น้องครับ หกหมื่นห้า
ครับเชื่องเชื่องครับต่อ
ต่อรองได้เชิงเชื่องเลย
ครับเชื่องเชื่องครับ
หนาหนกงาม
จับได้ไว้ได้ทุกตัวครับ
ฟันจับจุหมองนางทับนะครับเอาเบิ้ง นี่ครับกีบเล็บขอเท้าปกตินะครับนุ่มสี หนังหนาอ่างลึกทองใกล้คลอดครับที่เขาเจ็ดเดือน หกหมื่นห้าพัน ต่อรองได้นะครับ เป็นตัวแรกนี่หน้าตาเพิ่น
นาโนงามครับ
หน้าหนกงามเนาะ
ครับผมนาโนแก้ว
นะครับจมูกสีดำบสีบัวแบงครับใบหูบสีบัวแบงพี่น้อง อ่ะนะครับ ตัวแรก หกหมื่นห้า นะครับควันกระจับดีนะครับเบื้องฝั่งขวาเพิ่นผูกหญ้าแพงกวลาครับพุ่นมองทายเก่าเพิ่น ก็เลยตอดมาพี่บัดนี้
ตอดเข้ามาจังหน่อยครับ
<laughs> ตอดพื้นที่อาจจะคับแคบน้อยนึงซ้ำหญ้าเหี่ยว ครับโอ้เชื่องดีเนาะ
ครับผมถึงเชื่องเลยครับ
สูงร้อยเท่าก็
สี่สิบเจ็ดบวกลบครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับ อ่ะตัวแรกเด้อสนใจโทรมาครับ อ้วนๆนะครับท้องใกล้คลอด
แมนครับใกล้คลอดแล้ว
โตใหญ่ๆบิ๊กๆสิ
ไปรุ่นกินน่องมาเลยครับ
พี่น้องเบิ่งโค่นหางเบิ่งมือพี่จ้า
ครับไปเล็บเฟบ
เป็นไดมือกับขาง
<laughs>
หูพร้อม <laughs> อ่ะหกหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ ทองสีเข้าเจ็ดเดือนครับอีกสองหมื่นครบเจ็ดเดือนโทรมาหาบ่าวจานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เชื่องเชื่องของหูสิครับต่อไปเบื้องตัวที่สองครับบ่าวจาน
ครับ
งัวทองตัวที่สองครับเป็นงัวหัวหลุนนะครับทองกับเจ้าอเมริกานะครับไปหาเดือนกว่าแล้วนะครับบ่าวจานเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบสองครับผม
เจ็ดหมื่นสองพันเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับ
ก็รองได้จนส่งขาดที่เก่าแล้วครับ
อาท้ายสูงได้ครับอาจารย์
ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับทองได้หาเดือนกว่าแล้วนะครับ
ครับผม
วันที่ผสมนะครับทองกับเจ้าอเมริกานะครับนี่เด้อพอพันนี่นะครับพอพันดีพร้อมวันที่ผสมครับวันที่เอาครั้งสองนะครับวันที่สิบเก้ามกราคมหกหกครับกำหนดคลอดยี่สิบห้าตุลาหกหกมีใบมีหลอด หลอดสองอันครบถ้วนนะครับเป็นงัวหัวดุนนะครับ
ครับผม
เห็ดเขาเนาะ
เช็คเข้าไว้ครับ
นะครับผู้พี่น้องนางนาแบบแห้ง
ครับผมนาไรกวางครับ
นะ อะไรกว้างพอมันวะ
ครับ
กีบเล็บขอเท่าปกติครับนมสีเต่าไม่ติงหลังติงหนึ่ง
มีติงหนึ่งครับ
งัวลูกสองในท้องนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ เอา เพจสีดำนะครับอ้วน พ่วงหางดำนะครับนุ่ม
ลากพื้นไปเลยครับหาง
ครับนุ่มสีเต่าครับมีติงข้างหลังติงหนึ่งนะครับ สูงร้อยสี่สิบสามเปิดไปเจ็ดสิบสองเป็นง่วงหัวลุ้นนะครับ ประกันทองนะอาจารย์เนาะ
ครับผมประกันทองครับมีคลิปอันตราซาวด์เบิ่งครับ
นี่ครับเบื้องหน้าหนาเพื่อนจมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แวงครับ คลิปหูดำ
ครับผม
นี่พี่น้องเอิกนะครับเอา เชื่องที่เจ็ดหมื่นสองพัน สดวันงัวสาวพุ่นละ
แมนครับ
มีตีเบอร์พร้อมทีที
หนังเหลื่อมยบๆครับ
ฮะ นี่ครับพี่น้องทีทีนะครับสองสาม อ่านมกันนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันอ้วนๆถึงเชื่องเพิ่งก็เชื่องแต่นะบ่าวจัน
เชื่องครับ
โอ้หัวลุ้นเห็ดเขาครับ นี่กับบ่าวจัน ทองห้าเดือน กว่าๆแล้วนะครับเจ็ดหมื่นสองพัน ค่าทุกค่าทอนประกันให้นะครับเนาะ
ครับผมประกันไหนที่มามือครับผม
เบิ่งฟังนี่นะครับ
ครับนอกต่างๆครับผม
นอกตั้งจกก่อนังนะอ่างดึกดี นะครับค่าทุกค่าทอนประกันให้ครับทองประกันให้ ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ครับผมตรวจทองเรียบร้อยครับ
เพื่อคือยืนในไทยดีแค่ <laughs> เอา บรรยากาศช่วงเศร้าๆครับพี่น้องครับ นี่ ตั้งจอเกาะ เอาแต่สีมัวยังไงจะครับกว่าพอทำไมพี่น้องพี่จ่าพยายามยังครับ อ่ะ ตัวที่สองทองกับเจ้าเมกาเจ็ดหมื่นสองพันต่อรองได้จนส่งขาด
ครับผม ต่อรองในสงขลาแล้วครับโทรมาต่อแล้วครับ
อ่ะต่อ ครับต่อไปเป็นตัวที่สามอาจารย์ครับ
ครับ
เมื่อทองตัวที่สามครับพี่น้องครับทองกับ เค เอฟ หกแปด ครับอีกหามือครบสี่เดือนประกันทองอาจารย์เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าพันครับงัวทองท้ายสูงเลยครับ
ครับผม ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบงัวลูกใดในทองครับ
ลูกสองครับผม
ลูกสองเนาะ
ครับ
นะครับเป็นลูกกระทบครับพี่น้องซ้ายลูกกระทบ
ครับซ้ายกระทบครับ
ตะนอกโพดอีกแล้ว
โพดครับ
โพดแห้งตะนอกเพื่อนอะไรไงครับพี่น้อง
ครับ
ทองกับ เค เอฟ หกแปด ครับมีใบมีหลอดนะครับ พอพันนีเดอร์พี่น้อง นะครับวันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกหก กับนดคอร์ดนะครับสิบเจ็ดธันวาคมหกหกครับ ได้อ่าสีเข่าสี่เดือนแล้ว
ครับ
นะครับประกันทองนะครับเนาะ
ประกันทองครับผม
ลูกสองในทองครับอ่ะหน้าตา
ประกันทองประกันตำหนิครับผม
นี่ครับจมูกสีดำบสีโบแบงครับขอบหูดำเลยลูกกระทบนะครับตรงนี้มีสีขาวหน่อยนึงครับตรงแก้มด้านซ้ายเพิ่น
ครับ ครับเพิ่นท่าคีมครับ
อ่า ท่าครีม ตะนอกวันงัวตะผูครับฟันจับจมูกนางทับนะครับ
<laughs>
อ่ะเบิ่งทายางเพิ่นนะครับกีบเล็บขอเท้าปกตินะครับ นี่เบิ่งไกลๆเออมาโชว์ความงาม
เออสู่กล้องแล้วบัดนี้
ทรงฟรีสองร้อยโลเนาะ
ครับผม
อ่าเพศดำนะครับพ่วงหางดำ มาไปไกลมาลูกมา เออเอานี่เอากล่องกัน ผมมีอย่างดอกพี่น้องงัว
นาโนกครับหูอยู่ครับ
โอ้มันยานกล้องผม
ตื่นกล้อง จับได้บายได้ครับง่วน
อืมเอานะครับนี่เด้อ
จึงเชื่องอยู่ครับแต่ว่ามันตื่นกล้องยังไง
ตื่นกล่องผมหกหมื่นเก้า
ครับผมหกหมื่นเก้าพันครับผม
นะครับหนังหนาดีลำลางล่ามไปหอดนมนมสีเต่าครับ โตใหญ่สูงร้อยสี่สิบไปก็
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดลบงอลูกสองเนาะ
ครับผมลูกสอง
นะครับเป็นลูกกระทบนะครับหนอกใหญ่หนาไรใหญ่นะครับ เบิ้งน้ำกันนะครับกีบเร็วกว่าเท่า เพิ่นมาแนมกล่องผมเสียผมเคยเห็นเลย
อืม เศร้าตื่นแล้วพ่อเศร้าหยาดแล้วมัน
เจ้ายานแล้วนะครับงอหูเพศดำนะครับ เพศดำอ้วนเด้อพี่น้องอ้วนทุกตัวมือนี่ พ่วงหางดำครับนุ่มสีเต่า เอาชัดๆไปโหลดนะครับ สนใจกะโทรมาหาบาจารย์นะบาจารย์จับให้เบิ้ง
ครับผม
เพิ่นย่านกล่องผมเลย
คุณหลาดเดียวเดียว
อ่ะลูกมานะ สบาย นะครับ
จับอะไรไปได้ครับ
หกหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ สนใจโทรมาเลยลำโตเงี้ยวๆนองตั้งจอก้อ นะครับ พี่จ้ามันล่ะเหยียบฉีงัว
มาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวขี่เต็มตีน
เหยียบตะเสาเลย
<laughs> มาแต่เช้าแล้วครับ
อ่ะ ทองสี่เดือนประกันทองเนาะ
ครับผม
นะครับรับเคหกแปดครับเออเออถือแล้วนะครับสี่เดือน
เคหกแปดครับสี่เดือนครับ
อีกห้าอีกห้ามือครบสี่เดือนครับลำโตเงี้ยวๆหนังหนาสี่ครับ
ครับ
เป็นตัวที่สามส่งฟรีสองร้อยโล
ครับผม
พ่อประกันให้ค้าทุกค้าทอนประกันให้ครับ นี่ น่านิ่งวันเต้าบัดนี้ หูงาน นะครับอ่ะต่อไปไปเบิ้งตัวที่สี่ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ใส่ง่ายอีกแล้วนะครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับประกันทองบ่าวจานเปิดให้ข้าวเลยครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันครับเป็นตัวที่สี่ครับพี่น้อง
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับอาจารย์
สูงร้อยห้าสิบสามบวกลบครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบสามบวกลบง้อลูกได้ในทองครับ
ครับลูกที่สองครับผม
ลูกสองในทอง
ครับ
ประกันทองเนาะ
ประกันท้องครับผมตรวจท้องเรียบร้อย
ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับเจ้ากัมบูครับพี่น้อง พอพันนี้ วันที่ผสมครับวันที่ สามสิบเมษายนหกหกครับกำหนดคลอดแปดกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ มีใบมีหลอดครับตอนนี้ก็ได้หนึ่งเดือนครับอีกยี่สิบสองมื้อครับตัวท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตัวท้องก็ประมาณเดือนหนึ่งหรือสี่ห้ามื้อก็ตรวจได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเข้าสองเดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับสูงร้อยห้าสิบสามลบงอลูกที่สองในท้อง
ครับ
เป็นสายลูกกระทบนะครับ เจ็ดหมื่นห้าเนาะ
ครับใส่บิ๊กๆครับ
ได้ไงนะครับกีบเร็วกว่าเท่าปกติครับนมสีเต่าน้ำล้างล่ามไปหอดนม นะครับเป็นงัวเครื่องดำ พ่วงหางดำอ่ะเบิ้งน้ำกันนะครับ เบิ้งเพจเพิ่นเพจสีดำนะครับ นี่พี่น้อง คือหูจ้ะ
ถึงเชื่องครับเชื่องทุกโตครับรอบนี้
เชื่องทุกตัว
จับได้ไว้ได้ครับ
ส่งฟรีกะสองร้อยกิโลนะครับเนาะ
ครับผมสองร้อยโล
ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้ได้ครับเด้อ ตัวที่สี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใส่บิ๊กครับมือนี่
ครับ
อ่าจมูกเพิ่นนะครับสีดำบสีบัวแวงครับขอบหูดำ รับตามวยมวย ขอขาติดโบด มาถ่ายทำหมองไม่ครับหมองไทยเพิ่นวางบ้านหยาแล้ว <laughs> อ่าตัวที่สี่ สนใจกระโทรมาหาบ่าวจานได้ครับเบิ่งไกลๆรถนี่
ครับ
เชื่องดีตัวละ
หนัง หนังเหลื่อมๆด้วยครับ
นั่งหน้าทุกตัวมือนี่ นะครับกีบแล้วก็เท่าเด้อนมสีเต่าครับผ่านกายมีลูกกันหนึ่งตัว เพจเบิ่ง เบิ่งชัดๆไปหลด นี่ครับหูวันเตา นะครับดำข้างๆอมนิดนึงนะครับ สนใจโทรมาหาบ่าวจานได้ฝนมาตกจากมือแล้วบ่าวจานเนี่ย
สามหมื่นครับ
ผมปลูกหญ้าตายวัด
<laughs> หดน้ำเอาครับหดน้ำเอา
โอ้เอาใหญ่ครับร้อยห้าสิบสามเนาะ
ครับผมร้อยห้าสิบสาม
เบิ่งคนกับหัวรถพี่น้องเอ้ย
เบิ้งแล้วครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันครับต่อรองไหนส่งขาดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อรองเลยต้นส่งขาดครับโทรมาโหลดครับ
งัวประกันทองสี่ตัวครับทองครับเก็บสามหนึ่งครับมือนี้มีแบ่งปันทั้งหมดสี่ตัว
ครับ
เบิ่งบ่คักบ่ถึกใจไหนคิดรถเบิ่งเอา
แมนครับมาเบื้องหน้าคอกก็ได้ครับแม่งรถได้หลายหน้าคอก
ครับอยู่บ้านหินเกิงตำบลข้ามโพนอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อาจสิเข้ามาในเติบแน่
ครับผมแต่ว่ากระทั่งลาดยางอยู่แล้วครับ
<laughs> เออมีลาดยางอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะนะครับเขาซอยแถวหลังวัดนะครับหลังวัดบ้านหินเกิงเด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับประกันประกันทองทุกตัวครับส่งฟรีสองร้อยโลทุกตัวครับพี่น้อง
ครับ
สนใจตัวใดโทรหาบ่าวจานได้นะครับ Facebook อะบ่าวจานคนเลี้ยงวัวนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับเนาะ
ครับผมเบอร์โทรครับ
นะครับใส่ใหญ่ทุกตัวนะครับมือนี้พี่น้อง
แมนครับตัวนี้ใหญ่ก็โมครับตัวนี้
ใส่ใหญ่ๆทุกตัว ฮะ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับบ่าวจานครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ